แม่น้ำเหืองเขตแดนกั้นระหว่างไทยลาว ฝั่งตรงข้ามเป็น ประเทศลาว ปลูกกล้วยหอมทั้งเขาเลยน่าจะเป็นทุนจีน แม่น้ำเหือง ถนนเลาะเลียบเขตชายแดน ท่าลี่เชียงคาน ฝั่งไทยกำลังทำน่าจะเป็นทำเขื่อนกั้น เขื่อนกันดินพังทลายฝั่งแม่น้ำเหือง